สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
พี่ก้าวเมื่อกี้นี้นะพี่พินคุยกับเพื่อนเก่าค่ะเคยเรียนที่โรงเรียนเดียวกันพี่พินเนี่ยเรียนจบแล้วแต่ว่าเพื่อนยังเรียนอยู่เลยเขาเรียนห้าปีค่ะพี่ก้าว
หืม จริงเหรอ อืม อ้าว เรียนห้าปีเขาเรียนถ้าเกิดห้าปีส่วนมากก็จะเรียนเกี่ยวกับครุศาสตร์หรือเปล่าฮะ
ใช่ ใช่แล้วถูกต้องเดาถูกมากบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเรียนสี่ปีก็
อืม
พอแล้วยังพอแล้ว
เออเนี่ย ห้าปีเลยนะ
ค่ะแต่เพื่อนคนนี้นะคะบอกว่าสนุกมากๆเลย
เขาเรียนอะไรอ่ะ
เขาเรียนที่สาขาสถาปัตยกรรมคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ
อ๋อหอ
นอกจากจะเรียนเกี่ยวกับการเรียนการสอนเพื่อไปสอนคนอื่น
ครับ
ยังเรียนเกี่ยวกับการออกแบบอาคารการสร้างสถาปัตยกรรมด้วยนะคะ
ดีมากๆเลยครับเพราะว่าวันนี้ทีม Star Idol ของเราพี่ปอมครับจะพาเราไปทำความรู้จักกับสาขาวิชาและก็คณะนี้กัน
ค่ะ ใช
ว่าจะมี่ความน่าสนใจเหมือนที่พี่พรีนเนี่ยเล่ามาหรือเปล่านะครับน้องๆเอาเป็นว่าตอนนี้พี่ปอมพร้อมอยู่แล้วครับเราส่งน้องๆไปพบกับพี่ปอมเลยดีกว่าไหม
ค่ะ โอเคไปเจอกันเลยกับช่วง Open House on Air ปังปะดำ
Open House on Air
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับพี่ปอมในช่วง Open House on Air นะครับแล้ววันนี้เนี่ยพี่ปอมพาน้องๆมาอยู่ที่สถาบันที่เรียกว่า เป็นสถาบันแห่งเดียวนะครับที่มีสถานีรถไฟเป็นของตัวเองนะครับผมจะเท่อะไรขนาดนั้นครับเนี่ยและที่นี่ก็คือสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนั่นเองนะครับและวันนี้เนี่ยพี่พามาเจาะลึกที่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาสถาปัตยกรรมนั่นเองนะครับแหม่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับน้องๆหลายคนอาจจะเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะชื่อสาขาของพี่เนี่ยมันมีทั้งคำว่าครุศาสตร์แล้วก็สถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับซึ่งเมื่อมันมารวมกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วงานนี้เนี่ยใครจะเป็นพระเอกนะครับแล้วเรื่องของวุฒินะครับว่าเราจะได้วุฒิคุณครูหรือว่าวุฒิสถาปนิกหรือว่าทั้งสองอย่างรวมกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปหาคำตอบพร้อมๆกับพี่บอมเลยครับ น้องๆครับแล้วตอนนี้พี่ก็อยู่กับอาจารย์ณทไทยนะครับผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยครับคำถามแรกแน่นอน สาขา ครุศาสตร์สถาปัตยกรรมเนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้างครับ
คำว่าครุศาสตร์สถาปัตย์ก็คือสถาปัตย์นั่นแหละเป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่าคำว่าครุศาสตร์ก็คือมีความเป็นครู
ครับ อืม
เข้ามาด้วยนะฮะก็คือเหมือนกับมีสองวุฒิเข้าด้วยกันคือพูดง่ายๆว่าเด็กที่เรียนเนี่ยจะต้องเรียนควบคู่กันไปทั้งที่เป็นวิชาชีพสถาปัตยกรรม
อืม ครับ ครับ
และวิชาชีพครู
อืมอาจารย์ครับแล้วอย่างเงี้ยอย่างผมได้ยินว่ามันมีทั้งครุศาสตร์มีทั้งสถาปัตยกรรมเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับว่าหนังที่มีพระเอกสองคนนะครับแล้วแบบนี้ใครจะเด่นกว่ากันเลยครับอืม
ครับ เอ่อถามว่าใครเป็นพระเอกพระรองเนี่ยถ้าโดยการทำงานแล้วเนี่ยสถาปัตย์เป็นพระเอกมากกว่าผมให้ประมาณหกสิบสี่สิบเลยแล้วกัน
ครับ
ส่วนอีกสี่สิบที่เหลือก็ไปเป็นครูจริงๆ
แล้วเราจะได้ใบประกอบวิชาชีพอันไหนกันครับหรือว่าจะได้ทั้งคู่เลยครับ
ก็ก็เหมือนกินข้าวกินขนมครับ
ครับ
ก็คือกินแล้วก็สัมผัสได้ทั้งสองอย่าง
อ๋อ
ก็พูดง่ายๆว่าเราได้ทั้งคู่ไอ้สิ่งที่จะได้เลยคือที่คณะสามารถทำหลักสูตรให้รองรับนี่คือใบวิชาชีพครู
ครูโอเคได้แล้วใบหนึ่ง
ครับผม ใบหนึ่งแน่นอนแต่ก่อนที่เป็นหลักสูตรเก่าของครุศาสตร์สถาปัตย์ที่ที่นักศึกษาจบจากปวสมาเนี่ย
อีกใบหนึ่งแหละครับ ครับ
ก็ไปสอบใบใบประกอบวิชาชีพสถาปัตย์เนี่ยคือรอสองปี คุณก็ไปไปปฏิบัติงานจริง
ครับ
แล้วพอคุณผ่านสองปีปุ๊บคุณก็เอาใบรับรองงานเนี่ยไปยื่นที่สภาสถาปนิกเพื่อ
เพื่อ
ขอสอบ
อ๋อต้องสอบอีกครับ
เพราะ อ่าเพราะไม่ไม่ใช่เฉพาะครุศาสตร์สถาปัตย์ที่ต้องสอบ
ครับ
สถาปัตย์สถาบันการศึกษาสถาปัตย์ทั่วทั่วไปต้องสอบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางที่สามารถสอบได้เลย
ทั่วไป ต้องสอบหมดแล้วครับ อาจารย์ครับแล้วผมได้ยินมาว่าที่สาขาของเราเนี่ยมีจุดเด่นที่สำคัญมากๆเลยครับมันคืออะไรครับอาจารย์
อันที่หนึ่งคือที่บอกไปแล้วคือครุศาสตร์กับสถาปัตย์รวมกันนี้เด่นอยู่แล้วที่เรารู้นะฮะ
ครับอืม
อันที่สองคือการรับนักศึกษาที่เข้ามาเนี่ยก็จะได้รับทั้งสายวิทย์และสายศิลป์
ครับ อืม
เข้ามาคือถ้าเป็นสถาปัตยกรรมหลักนี้ต้องเป็นวิทย์อย่างเดียวอันนี้เรารับศิลป์ได้เรารับเด็กที่มาจากสายอาชีพเป็นปวช
ครับ ครับ
เข้ามา
อ
ด้วยคือเทียบืเท่าม
ม
หก แล้วเข้ามามาเรียนที่นี่ได้นะครับแต่แล้วก็ช่องทางที่เราจะเข้ามาเนี่ยคือก็จะมีหลายช่องทางอันที่หนึ่งคือน้องม
อืม ครับ
หก นะฮะ
ครับ
ส่งโควต้าเรียนดีเข้ามาเลยอันนี้ก็มาแล้วส่วนหนึ่งประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่เราจะเน้นจริงๆเลยคือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือสอบตรงแล้วก็
ก็
ก็ตรงนั้นใช่ครับแล้วก็ที่เหลืออีกนิดนึงอีกหน่อยนึงประมาณ
admission ด้วยหรือเปล่าครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็น admission ที่อยู่ในระบบของทั่วไป
อืม ครับ
ในการเรียนการสอนเนี่ยเราค่อนข้างจะเน้นเด็กเป็นศูนย์กลาง
ครับ
ก็คือว่าเด็กจริงๆในเรียนในเรียนวิชาชีพสถาปัตย์เนี่ยเรียนแค่สี่ปีเพราะปีหนึ่งเขาต้องไปฝึกสอนดังนั้นเนี่ยเราจะไปอัดแบบวิชาการมากมากเลยเนี่ยมันก็จะหนักเกินไปเราก็จะเน้นให้เด็กทำกิจกรรมเช่นลงชุมชนต่างๆนะฮะลงไปดูงานจริงว่าเออชุมชนเนี่ยมีพื้นที่ที่มีปัญหาโดนไฟไหม้มาถ้าคุณจะออกแบบใหม่คุณจะทำยังไงให้เข้ากับสภาพแวดล้อมื
ครับ อืม ครับผม อืม ครับ อ มคือได้ไปสัมผัสเห็นที่จริงๆอืม
ชุมชน ใช่คือต้องไปลงที่เลยไปดูกันเลยไปวัดไปเก็บข้อมูลแล้วก็มาออกแบบ
ครับ
แล้วก็เอากลับไปบางบางปีก็เอากลับไป present ให้กับชาวบ้านในชุมชนเขาฟัง
ครับแล้วตอนนี้ก็ได้ความรู้จากอาจารย์มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้พี่ขอตัวไป ชมเยี่ยมชมสาขากันหน่อยนะครับต้องขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอโทษนะครับ ตรงนี้ใช่ Inspiration Hall หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วครับอย่างนี้แสดงว่าใช่น้องนิวที่จะเป็นไกด์หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับดีเลยครับงั้นแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะก็ชื่อนิวนะคะอยู่ปีสี่สาขาสถาปัตยกรรมค่ะ ค่ะตรงนี้อะค่ะก็จะเป็น signature ของสาขาเราค่ะ
อืม
ก็คือ Inspiration Hall ค่ะ
แล้ว ครับผมแล้วที่เห็นผลงานอย่างนี้เนี่ยใครเป็นคนทำอะครับ
จริงๆเหมือนเป็นกิจกรรมของสาขาเราอะค่ะที่แบบเป็นแบบสานสัมพันธ์รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบอย่างรุ่นน้องปีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบเป็นคนขัดผนังส่วนรุ่นพี่ที่แบบ
อืม อ๋อ
เริ่มมีฝีมืออย่างเงี้ยก็อาจจะแบบเป็นคนวาดแล้วก็เป็นคน paint อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมเอ๊ะแล้วชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว Inspiration Hall แต่พี่อยากรู้ว่ามันเป็นแรงบันดาลใจยังไงอะครับ
ก็รูปวาดข้างๆนี้นะคะก็จะเป็นสถาปนิกที่มีชื่อเสียงแบบ
อ๋อ
พวกเราทุกคนเนี้ยก็รู้จักกันดีแล้วแบบมันก็จะมีเหมือนแบบว่าคำคมของแต่ละคนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคครับมันก็จะแบบ เนาะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้อ่ามีแรงฮึดอะไรอย่างนี้
มีแบบแรงฮึดอะไรอย่างนี้
นี่เลยครับพี่สุริยะอัมพรพันธ์ศิริรัตน์ครับเขาเป็นใครครับแล้วเขามีผลงานอะไรบ้างครับ
ก็เขาอะเป็นพี่ที่จบไปจากสาขาเราค่ะก็ปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนเป็นเป็นที่กล่าวขานถึงเยอะนะคะสำหรับพี่สุริยะ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้รับการออกแบบโปรเจกต์ดังๆเขาจะแบบเน้นพวกงานแบบออกแบบวัดออกแบบ landscape อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พี่สุริยะค่ะเป็นหนึ่งในคนไทยที่ได้รับรางวัลยูเนสโกอะค่ะ
อื ม อืม
ออกแบบเป็นพวกงานวัดงาน landscape อะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบเป็นโปรเจกต์ค่อนข้างใหญ่เรียกได้ว่าพี่เขาอะเป็นแบบ
ครับ
แรงบันดาลใจของน้องๆสาขานี้เลย
อืมเป็นความภาคภูมิใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เป็นไอดอลเราเลย
ใช่ค่ะ ใช่
โอเคครับดูครับจงให้เกียรติสัญชาตญาณเราโอ้โหอย่างเท่
ใช่ เป็นแบบคำคมที่แบบอื้อหือเห็นแล้วแบบ
<laughs> นะ
cool มากจริง นี่ค่ะพี่บอมเป็นสถาปนิกของต่างประเทศบ้าง
คนนี้แหละครับ
ใช่ค่ะคนนี้ชื่อว่าซาฮาฮาดิดค่ะเรียกว่าใครไม่รู้จักไม่ได้เลย
อืม ครับเพราะอะไรครับ
ก็คือเขาเป็นสถาปนิกหญิงแล้วอย่างที่ทราบกันเนี่ยแบบสถาปนิกหญิงเนี่ยก็มีน้อยอยู่แล้ว
ครับใช่
แล้วแบบอย่างในการออกแบบของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแบบมีรูปทรงที่แปลกใหม่แล้วก็แบบเป็นที่ยอมรับมาก
อืมคือแหวกแนว
ใช่เขาจะแบบออกแบบในแบบ modern มากซึ่งแบบดูร่วมสมัยอะไรเงี้ยทำให้แบบ
อ๋อก็คือสมัยใหม่ไม่เหมือนใครใช่ไหมครับ
ทุกคนรู้สึกแบบ ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นทำให้ ทุกคนยอมรับในฝีมือเขาใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าเป็นที่น่าเสียใจคือเขาอะเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันที่หนึ่งนี้เอง
อ้าวโอ้โหต้องเสียใจด้วยนะครับ
ใช่ทุกคนก็แบบว่าใช่ค่ะ
โอเค น้องๆครับนี่ขนาดแค่ทางเดินนี่ยังเท่ขนาดนี้นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูในห้องเรียนกันบ้างดีกว่าเนาะ
ค่ะไปดูกันเลย
ไปครับ
ค่ะห้องนี้เลยค่ะพี่บอม
ตรงนี้เลยเหรอ อุ้ยนี่ทำไมเขาดูซีเรียสกันอยู่อ่ะพี่เข้าไปได้ไหมเนี่ย
เข้าได้อาจารย์ใจดี
อ๋อเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราไปนั่งฟังก่อนกันดีกว่าค่ะ
โอเคครับ
ก็จะมีบันไดทางขึ้นมาจากข้างหลังเรือนด้วยค่ะ ขึ้นมาสามารถขึ้นมาทางเรือนนี้ได้เลย
ค่ะสำหรับเรือนนี้มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเรือนกาแลค่ะ เนื่องจากว่าตรงเนี้ยค่ะ เป็นกาแลที่ยื่นออกมาจากบ้านลมค่ะ
พี่นิวครับ อันนี้คือห้องอะไรแล้วเขากำลังทำอะไรกันอยู่อะครับ
ก็คืออันเนี้ยเป็นห้องเขียนแบบค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยเขากำลังอธิบายโปรเจกต์อยู่ โปรเจกต์เป็นโปรเจกต์เรือนไทยสี่ภาคค่ะ
อืม อ๋อ เป็นงานของชั้นปีที่เท่าไหร่ครับ
เป็นชั้นปีที่หนึ่งค่ะ ก็แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะได้รับมอบหมายว่าแบบเป็นกลุ่มภาคใต้ภาคเหนืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือก่อนอื่นเลยอะเวลาที่เราจะทำโมเดลอะไรออกมาได้เนี่ย เราก็ต้องเขียนแบบก่อนเพื่อที่จะได้รู้ว่าอย่างประตูอยู่ตรงไหนหน้าต่างอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะถึงจะสามารถสร้างออกมาเป็นโมเดลนั้นได้
ครับ อืม อ๋อ
แต่ละกลุ่มเนี่ยแบบเราก็จะมีการแบบโชว์เทคนิคของตัวเองกัน
อืม
อย่างแบบอย่างน้องเขาเนี่ยก็จะมีการทำบอร์ดข้างหลังใช่ไหมคะก็จะมีโชว์ชาร์ตด้วยการแบบทำให้มันมีนูนต่ำนูนสูงเพื่อที่จะให้เรามองออกว่าแบบ
ครับ อืม
เฮ้ยแบบอันนี้คือด้านหน้าด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอ้เทคนิคใครเทคนิคมันใช่ไหมครับ
ใช่ก็
แล้วลักษณะโครงสร้างเหมือนกับเท่าที่ดูแล้วเหมือนภาค
โชว์กันเต็มที่เลย
ครับผม
อื่น
โห นี่ขนาดปีหนึ่งเนาะยังนี่พี่ดูสวยทุกอันเลยครับ
ใช่ค่ะ
มีความมีความแตกต่างความ
อืมเก่งมาก
คือแบบ
ลักษณะว่าเสาหรือ
ก็มี detail ตรงไหนเราก็พยายามให้มากที่สุด
ๆ ขออนุญาตครับ
ครับ
เจอกันอีกแล้วครับอาจารย์
ครับผม
ครับผมจะขอสอบถามความรู้นิดนึงครับผมก็อย่างที่เห็นผลงานน้องๆแหมสวยๆทุกชิ้นเลยครับ
ครับได้ครับ
ก็เลยอยากรู้ว่าอาจารย์มีเกณฑ์การให้คะแนนยังไงครับ
ครับ จริงเรื่องเกณฑ์การให้คะแนนก็มีอยู่สองเกณฑ์หลักๆครับ
ครับ
คือเรื่องของความถูกต้องเพราะมันเป็นเชิงเนื้อหาเชิงวิชาการนิดนึงกับอีกเกณฑ์หนึ่งก็คือเรื่องของทักษะ
อืม ครับ
คือ product production เลยว่างานมันออกมา
คุณภาพเป็นยังไงใช่ไหมครับโมเดลเอยอะไรเอย
คุณภาพเป็นยังไงบ้างมีความครับผมทักษะสูงละเอียดไหมหรือว่า เอ่อมีความสมบูรณ์ของงานมากน้อยขนาดไหนใช่ครับ
แล้วแบบนี้เราจะนำความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดพัฒนาอะไรได้บ้างครับ
เอ่อคืออย่างน้อยๆเนี่ย น้องก็จะได้รู้ว่าลักษณะของเรือนพื้นถิ่น เรือนไทย
ครับ
หรือเรื่องของสัดส่วนสเปซโครงสร้างการใช้งานเป็นยังไงมันก็สามารถดึงไปใช้หรือไปประยุกต์คืออาจจะไม่ได้เอาไปใช้ตรงๆ
อืม ครับ
แต่สามารถไปประยุกต์ประยุกต์ใช้ต่อไปได้ออกแบบอย่างนี้นะ
ได้ โอ้โห ครับได้ครับ
ครับ
งั้นก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมขอให้พี่นิวพาไปชมผลงานของน้องหน่อยนะครับ
ลองดู ครับผมดีๆงั้นเลยครับครับ
ครับผม โอ้โห แล้วก็ได้ดูผลงานน้องๆกันไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่างานละเอียดมากเลย
ใช่ ใช
คือดูเผินๆนี่ดูไม่ออกเลยนะครับ
่
ว่าเป็นผลงานของน้องปีหนึ่งนะครับ แล้วดูปีสี่นี่จะเก่งขนาดไหนกันนะครับ
<laughs>
โอ้โห
โหยพี่บอมนี่ยังเรียกแค่แบบว่าเรียกน้ำย่อยนะเนี่ยความจริงยังมีอะไรอีกเยอะเลย
เหรอ อืม
พี่บอมพร้อมไหมพร้อมไปดูไหม
แต่ว่าเวลาพี่เขาหมดลงแล้วเนี่ยสิ
โอ้ยจริงป่ะเนี่ยโอเคค่ะ
เดี๋ยวต้องส่งกลับอืมใช่ให้กับพี่ก้าวพี่พีในสตูดิโอแล้วครับ แต่ว่ารับรองได้นะครับว่าพี่เนี่ยจะยังไม่ไปไหนนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับ และแน่นอนครับพี่นิวไกด์ของเรายังไม่ไปไหนใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะเพราะว่ายังมีอะไรให้ชมอีกเยอะเลยค่ะ
ครับผมก็ถ้าสนใจก็อย่าลืมติดตามชมกันในครั้งหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย
ช่วงหน้าห้องเรียนออนแอร์เตรียมตัวมาติววิชาภาษาอังกฤษกับอาจารย์ปุ๋ยฝ้าย grammar แน่นๆ สอดแทรกคำศัพท์เนียนๆ แล้วพบกันครับ